ก็คืออยู่ก็
อืม
<laughs> ป้อนมักมีด้วย
เข้าใจไหม เห็นไหม ขณะนี้ผมอยู่ใน ป่าอเมซอน ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด
เออ ใส่
โอ้โอ้นี่ไงมัน โอ้นี่ไงมัน โอ้บรรยากาศในนี้
20块钱2份。
เป็นเด้อ มักเฮงวะ
มักโคตรโคตรมักเลย
สุดใจ
สุดใจ
ก็เอา
นั่งในนี้
เออ
เงียบๆจังสิ
อืม
นั่งสมาธิก็ดีหรือว่าอ่านปึ้มก็ดี
อืม
在前面了吧？
ได้ แบบมันสงบนะสงบร่มรื่น
อืม อึ๊บ พอ
เฮ้ย
โอ้แต่ว่าหมาตัวแรงเข้าสิเปิดบ่ควันฮะเนาะ
他也先来这，然后他才去
ไป นี่เข้าไปนี่
啥？
เออเขาบ่เปิดควันละคำละ
首都吗？
嗯，因为首都它才是几个月前ควันนั่นนะ
เอ้าธรรมดามันสิเอ็ดเป็นควันออกมาฮะนะ
อ๋อ แบบเขาไปไหนอีกมิติหนึ่งใช่ปะ
เออ
ที่บ้านทำมันให้ใคร就是เย็นนะ
50 บาทต่อท่าน เบิ่งเอา
ก็ยังเปิดอยู่บ่อยู่ไหนอะ
เออไปเบิ่งก่อนไป คือว่าส่งว่าคำนี่นี่รถคันนี้ก็นำเข้ามา
เออ 一般他们会开一个烟呢，就像在进去另一个世界这样，
โอ้ย
是吗？
哎，就烟烟，像我们跳舞的那个烟来的。
在哪里？
กำลังบรรยาย
怎么今天没有？
โอ้เออยังว่าอยู่มื้อนี้เขาเคยบ่เปิด
มาบนี่เขาหากับมอดเลยนี่
ขนมว่ามันหลายแต่หวานนะ就是这个 โอ้บรรยากาศ สงบดีขนาด
เฮา ไปอันถ่ายรูปอยู่พูนน้องบัวคุณละจึงมานั่งกินซิวๆ
มีแบบน้ำตกจังซี่แล้วมีห้านกาแฟอยู่นี่โคตรได้บรรยากาศเลย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี
นี่ เออ่ 就是这个
นี่ เขาเห็นคนมาไล่แล้วเพิ่นก็เลยเปิด
คนไล่เขาจึงเปิด
เออ
คนบ่มาเปิดมันก็เปลืองไฟเนาะ
เออท้าออกมาจังน้อยกระมุนกุ๊บไปหมดเลยนี่
เออเอาไปก่อนสันเอาไปก่อน
เออ เออออกไปจึงย่างเข้ามา
先出去，然后再拍吗？
我还有鸟，你看鸟，这个是真的鸟。
อุตส่าห์ถอยออกมาเลยนี่มันก็เปลี่ยนเธออยู่
ขณะนี้ผมอยู่ใน ป่าอเมซอน ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด
เออ ใส่
โอ้โอ้นี่ไงมัน โอ้นี่ไงมัน
เนาะ ตามึงเกิดเพิ่นกันเลย นี่โอ้ก็งามอยู่หรอบ่นี่ นี่
คุณต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก เอออันนี้บ่แม่นอเมซอน
ซิเมนอเมซอนคาเฟ่
ระวัง
มากี่คนคะ
สามคน
วันสิจ้า
โอ้ย โอ้ยจ้า
ไม่ใช่เป็นส่วนลดด้านในได้จ้ะยกเว้นอาหารได้จ้ะเงินทอนกันเด้อ จ้า
ไป เอาไปเลาะก่อนบอก
ไปลองก็ได้จ้ะน้าบัวอยู่ข้างลุ่มนะจ้ะ
บ้า โอเคค่ะ
ยังลงไปเลย
อันเฮาไปเลาะมาแล้วก็มาสร้างแล้วก็ขึ้นไปนั่งกินอยู่ถึงเนาะ
อยู่ซิว
อีแล้วเขาเร็วไปลิ้น อีแล้วเขาเร็วไปลิ้น
อืม อ่า
ช่วยจ้ะ อีแล้วเขาเร็วไปลิ้นขอเขาซ้ำ
แล้วก็
นี่ลงไปนี่เด้ ลงไปนี่เด้
哦，挺好看。下去吗？
对。
也是皮。
รอไปบ่ไปเบิ้งบ่ไปเบิ้งให้ครบทุกซอกทุกมุม
ไป กูมักบรรยากาศแบบนี้แหละ
อืม
คือมาเฮ็ด เวียกแบบที่ได้ก็ผ่อนคลาย
อืม
เฮ็ดเวียกก็ได้ดี
อืม
ไปนั่งอยู่ห้องแอร์บ่ได้เลยบ่มักปะกู
这个店好大哦。
คันเลือกห้องแอร์กับเลือกบรรยากาศแบบนี้กูเลือกแบบนี้ก่อน
เออเดี๋ยวนี้มันก็เย็นเนาะเอ้า นี่เพิ่นหาก็สิเริ่มเปิด ไป
อาจารย์ไหม
นี่ไปเบิ้งไหม ทางนั้นมันก็งามห้องน้ำนะ
ตามมาเบิ่งห้องน้ำ
เอาอีเม่มาก็พามาเบิ้งคือกัน มันงามเด้
เบิ่งบ่ได้บ่เบิ่งไปห้องน้ำ
นี่
อ่า
你我都这个好看。
เออนี่คือทางไป
ไปเข้าไป
วัฒนธรรมนะ
เออ อันนี้คือห้องน้ำทุกคน ร้านนี้ก็ซิมีปลาแบบนี้เลย นี่
คือฟ้าบทเนี่ย
อืม
กลมกลืนเข้าไปอีก
อืมไปนี่ไปนั่งถ่ายรูปอยู่ฮันนี่แม่เดอะฟอเรสต์คาเฟ่นะ เนาะ
นั่นที่บอก
ไปแล้ว
ไม่ใช่นาบัว
นู่น
ใครวะ
บอ
นาบัว
นางสาวไทย จังหวัดหนองคาย ตามที่เบิ้งอยู่ในป้าย มีพิซซ่าเด็กก่อนนี่อยู่บ่นี่
ที่ไหน
ฮะ
ไปที่ไหน
นี่แต่ละบ่อนนี่มีห้านอาหารไหนเนี่ยแต่ละอันนี้
นึกว่าเขาปิดหรอมื้อนี้
บริปิดแต่ว่ามันค้ำแล้ว
我以为是人。
บอนถ่ายรูปก็ได้อยู่ก็เด้
อืม
ก็คืออยู่ก็
อืมอืม
ปอนมักมีเด้
เข้าใจไหม เห็นไหม ไป
好了吗？等一下，还没拍。
สงสัยสาวหนาสินแล้วจึงบ่หัว
等一下，还没拍。
กูบ่สินแล้วกูหัว
脚别还脑袋。笑的。
好了吗？
嗯，笑。
อย่าเฮ็ดเป็นตาหัว เกมแข่งอะไรดิ
笑的。笑。帅。
他说我做的太幽默了，好像你习惯了都不笑。
ผู้สาวเหรอ
哦，
他不知道你多胖。
对，
นางกับผู้สาว
来，我吃的我也是。来，哎呀，对，
ไปบอลนี่งามเหมือน
โอ้บัวมันไปเลย อันนี้แม่นเลยก็
นาบัว
บอกอัน
ฮะ
ตองวะ
โอ้โห
คือว่าเป็นสิ่งเลยวะ
嗯，它为什么是黄色的？
โอ้ยพี่เขาก็เปิดเลยนะ
这个就是黄色呀，
นี่งามแน่บัดนี้
它有很多颜色，那紫色也有。
ห้ามทำให้บัวชำรุด
这可以坐的。
โอ้ตอนนั้นหมาเพิ่นยังเอ็ดยังบ่มีอันนี้นะ ยังบ่แล้ว ป้าบรรยากาศดีขนาด
เออ นั่งไหม โอ้เจอ休息休息นะ ให้อยู่ ในบรรยากาศนะ ทันฟ้าแดดนี่คือที่ผู้ปานเด้อ
เออโอ้ตอนผ่าอีแม่มาฮัน
ฟ้าบดที่
ฟ้าบดหรือฟ้าแดดละบ่
บดนี้ได้เรื่องหมด
ป้าคักขนาด คักขนาดเลยทุกคน
เพราะว่านี่ว่าที่ว่ากระเจ้าขึ้นไปยืนอยู่ถึง
บ่ได้ได้
เพราะว่าบัวแบบ
เออแบบนี้แหละ
你看这是真的还是这个东西？
คักหลายทุกคน
他们可以
坐的吗？
站在那边，可是这不行，他们说
没装。
不行，他们说
เห็นอยู่เวียดว่าอยู่สิเด้อว่าเพิ่นตัดเอาดอกน้อยๆมาหั่นน่ะ
อ่า
ไปเอ็ดเด้อบุ หักหลายเด้อันนี้เพิ่นหักเอามาปลูก
โอ้ระวังมือนะ小心住火。จูเจ๊
เจ้าบ่ปล่อยปากเนาะ
หรือว่าฮอดโมงเพิ่นปิดแล้ววะ
ปิดปิดเปิดเปิดอยู่นี่อันนี้ก็ได้
<laughs> ปะ อ้อ
你个手机呢？
นี่บอนถ้าอยากยืนบัวนะเด้ถ่ายรูปยืนอยู่บัวนะ
เออเขาฮิตเอา
เออหั่นแหละ
มันหนา
没有，给你个东刚。
这也没有
ฮะ เด้อ
โทรศัพท์ เนี่ย เขาเฮ็ดเอาย่างเขาอยากดูอยากยืนคงแท้
ยืนไหม
อืม
อ่ะยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ว้าว
<laughs> อยากยืนของเทนะมีน้ำด้วยนี่เด้อ ทางลุ่มมันเป็นน้ำมืด อันนี้เป็นบัวทุกคน บัวที่เขาจะสร้างมาให้เขามายืนถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ นี่
那个是他们做吗？那个是新芒的。
อ้อคักหลายทุกคนน้องทุกคนน้องลี่มานี่สี่เทื่อละทุกคนเทื่อแรกมาเองเทื่อที่สองมากับหนิ่งเทื่อที่สามมากับครอบครัวแม่ปะติ้งเอื้อยเทื่อที่สี่นี่ก็คือมากับอายแล้วก็สาวฮานานี่ทุกคน คักเดี๋ยวมาบ่เบื่อมึงไหม เนาะ ผู้ใดสิมักไปเที่ยวแบบใดบ่ฮู้แต่น้องลี่มักมาเที่ยวแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นที่ คือคนกำลัง สิจูบกัน
เปิด给我拍个照。
看啥照？
对呀。
哦，这是一个男的，一个女的呢。
好了。
好了，这是一个男的，一个女的嘛，我们就拍这样的。你要是男，我说是女。这是一个男的，一个女。
มันคือเป็นไม้แต่ว่ามันเป็น เหล็ก
เล็กกว่า
อืม
เออสะอ่อนเนาะ
我们两个拍吗？
โอ้ดอกบัวก็งามแท้ว่ะ เขาหักบ่ให้จับได้ดอกบัวนี่ ห้ามทำบัวสำรุดเขาว่ะ
那这种不是女国花吧？这种不是吧？
我这是粉丝那个。
ดอกบัวสีบัว เป็นดอกไม้ประจำชาติของเวียดนาม
แม่นวะเออตัวนี้วะ นี่วะ
ตัวนี้这个มาเลย
这个好像不太像。
บ่แม่น สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์น้อยๆนะ เป็นดอกบัวทั่วไปนะ
เออ เออดอกบัวดอกบัวธรรมดาเนาะ อันนี้ดอกบัวกลายพันธุ์นะอันนี้
ดอกบัว
เอ็ดให้มันงามมันใหญ่ละอันนี้ เรือสำราญ
又来了，
看什么？我没看什么。
โอ้งามได้บอลนี้นะโอ้
又来了，
ณขณะนี้กำลังมีเจ้าชายยืนอยู่บนเรือ
好像去考察是吗？
รอคอยเจ้าหญิง <laughs> รอคอยเจ้าหญิงมาหา แต่ท่าน
好像去考察。
<laughs> อาภัพรัก มาตอนนั้นยังน้อยเดียวอยู่ก่อนอันนี้ โอ้มันก็ขยายพันธุ์ไวเนาะ
โอ้อันนี้มันเนี่ยมันขึ้นตลอด จักยามเดี๋ยวมันก็มีน้ำเนาะมันใช้น้ำดำรงชีพมันก็ตราบโดยที่มีน้ำมันก็ขึ้นตลอด อันนั้นคือว่าน้อยกันหมู่แท้อันนั้น
ดอกบัวธรรมชาติเด้อันนั้นนะ ทุกคนบัตรเขาหันเอาไปแลกอันนี้ละ
啊，
ได้เพิ่มเงิน90 บาท แต่กะ
这个好喝。
ยังแพงอยู่ดีเนาะ ยังแพงอยู่ดีมั้
อืมได้เพิ่ม 90ก็เป็น140
ขนาด ฮะ150เออ140ตัวนี้ 140 เพราะว่าอันอเมซอน60
140ก็ยักแพงเนาะ
บาท
60 บาท โอ้จะบุกไปอเมซอนซะนะ
<laughs> เอาอันนี้มาเดี๋ยวมันก็คุ้มค่ากับบรรยากาศเด้ คันเฮาบ่แลกซื้ออันนี้มันกะอันได้เสีย50
说
บาทฟรีๆต่อคน
他说这个你安上贵，
ตุย
การตลาดดีกันอย่างวะ
然后你喝为什么不喝还是烧成
เนาะการตลาดดี
มากินอยู่นี่มันได้บรรยากาศซื่อๆ
เออ
โอ้ขมเลยว่ะ อเมซอนแซ่บป่ะ
แม่นแล้วบอกอันนี้ชาเขียวมันยักปุก
ขมโพด
ยักปุกเลยทุกคน
เข้มโพด
อันเมื่อกี้นี่สั่ง หวานน้อยกับหวานแบบบ่มีเลยหวานนะ
อืม
อเมซอนสั่งหวานน้อยนี่ยังหวานอยู่ ไม่เป็นไรเราลดความอ้วน
130多少人民币？
他们中国比他们
บรรยากาศทุกคน
多六倍。
เฮามานี่ก็คือ4 โมง 5 โมงเย็นแล้วเนาะ ควันก็สิบ่มีละถ้ามาตอนบ่ายนี่ควันเต็มตามมันนี่ เต็ม
这里是
อ๋อบรรยากาศแบบนี้
20块钱2份。
เป็นเด้อ มักเฮงวะ
มักโคตรโคตรมักเลย
สุดใจ
โคตร สุขใจ
คือเอา
นั่งในนี่
เออ
เงียบๆจังซี่
อืม
นั่งสมาธิก็ดีหรือว่าอ่านปึ้มก็ดี
这些腻了吧？
อืม
ได้ แบบมันสงบอะนะสงบร่มรื่น
อืม อันคาเฟ่แล้วนี่เคยไปอยี่เสือได้ละ
เออ
ยังวะ
เคยไปแต่ตาดพระแซดนั่นแหละ
<laughs> ซับฟิลตลอดเนาะ
很便宜呀，
ถึกใจเฮงว่าสัน
22 块钱两杯。
เนาะค่าก็
ก็คือ คุย Amazon คุย Amazon กับเรา
是吗？
ตอนนี้มาฮอดบขสแล้วทุกคนออกจาก The Forest Cafe แล้วเนาะเท่านี้เฮาบ่ไปต่อรถหลายต่อเฮามาขึ้นรถระหว่างประเทศอยู่บขส ขึ้นอยู่บขสแล้วก็ไปลงอีกทีอยู่ตลาดเซาเวียงจันทน์เลยทุกคนราคา 60 บาทต่อคนเนาะตอนนี้น้องลี่กับอายแล้วก็สาวฮานาซื้อของ ไปเที่ยวมาหมดทุกบ่อนละ ตอนนี้ก็คือ6โมงเย็นแล้วทุกคนรถเอ้ย5โมงปลายใกล้จะฮอด6โมงแล้วเนาะรถระหว่างประเทศออก6โมงเย็น อันนี้คือของที่เราได้ อยู่ไทยเนาะอันนี้เป็นของฝากจากที่ทางฝั่งไทยเนาะ เอาถามความรู้สึกก่อนปิดคลิปนี้ ไป The Forest Cafe ครั้งแรก
เขาเลยคาเฟ่อยู่是什么样子的？这个
很好看，好看，好看，很美。
งาม
งาม งามหลาย
你们给我说的这么多，你只说俺
很美就是
很好看，你要说汉语多一点，
งามนะ 你就说
特别好看。
งามหลาย
งาม
对，很舒服，
เอองามหลาย
很自然，
เออ
在泰国和越南有没有什么
你去翻译那个自然很舒服。
ธรรมชาติเป็นธรรมชาติหลาย
เออ
เป็นแบบว่า แบบมันเป็นธรรมชาตินะบรรยากาศ
เออ บรรยากาศเป็นธรรมชาติ เออ ประมาณนี้เนาะ
เอ๊ะ还有ขอบใจหลายๆ
ขอบใจแล้ววะ
ขอบใจ
เออโอเค
ขอบใจ
บ๊ายบายบัดนี้นะ บ๊ายบาย